นี่มันเป็นปัญหาของเหล่าเซียน ออกไปจากทางของข้า เปล่าประโยชน์ ราคาที่ข้าต้องจ่าย จากการฆ่าล้างหลายช่วงยุคสมัย เหตุการณ์เกิดขึ้นและจบลง หากแต่บาดแผลอยู่คงตลอดไป นี่ไม่ใช่อะไรใหม่สำหรับข้าเลย จงขาดสะบั้นบ่วงบากแห่งกรรม หายไปซะ